สวัสดีพี่เพื่อนๆครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่784นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ EP ที่784นะครับ มีพิเศษหนึ่งรายการนะครับเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อเงินลงถมนะครับนี่เอา500 บาทนะครับ เก่านะครับหลวงพ่อโสธร เป็นเนื้อเงินนะครับ เงินลงถมนะครับนี่500 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084-903-7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเหมือนกันครับสมเด็จเก่าพร้อมเลี่ยมนะครับมีเลี่ยมมานะครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปี15นะครับ ครบ5รอบนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับสภาพยังสวยนะครับปี15นะครับ เหรียญ5รอบนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะครับ จอบหลวงพ่อเงินครับหมายเลขสี่นะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขห้านะครับ เป็นสภาพใช้นะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นอาจารย์ฟั่นนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับปี07นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขเจ็ดครับเป็นพระรอดนะครับ สภาพสวยนะครับนี่ครับพระรอดครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8ก็เป็นพระรอดนะครับนี่มี2รายการครับเป็นพระรอดเหมือนกันครับ8ครับพระรอดนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นนางพญาเนื้อดำนะครับ นางพญาเก่านะครับเนื้อออกสีดำๆนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10เป็นหลวงพ่อทบนะครับรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อชมนะครับวัดเขานันทานะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อชมวัดเขานันทานะครับ ปาจีนนะครับ หลวงพ่อชมวัดเขานันทานะครับ หมายเลข12นะครับเป็น พระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับปี11นะครับเนี่ยอุดผงนะครับด้านบนครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ไก่นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปี11นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงเม่นมังกรนะครับ เม่นมังกรนะครับ นี่เปิดหน้าหลังมานะครับ14นะครับเป็นศิวลีนะครับ ศิวลีหลวงปู่โตะนะครับ15เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมันดันนะครับนี่ครับด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดหินนะครับเนี่ย คมลึกนะครับ หมายเลข16นะครับเป็น ชินราชนะครับเนื้อทองผสมหล่อโบราณนะครับนี่ครับ ที่ออกเป็นไข่มะระเลยนะครับ ชินราชนะครับ เนื้ออมเขียวอมเหลืองเลยนะครับนี่ครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลนะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อถิ่นนะครับสุพรรณบุรีนะครับ 18นะครับ18ก็เป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อออดนะครับ นี่ครับ ออกที่สุพรรณบุรีนะครับสภาพสวยนะหลวงพ่อออดนะครับ หมายเลข19นะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับปี18นะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับหลวงพ่อวัดมะขามเท่านะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ สภาพใช้นะครับ ด้านหน้ายังสวยนะครับเนี่ย19นะเป็นลิงหลวงพ่อเปี้ยวัดชอนสารเดชนะครับ ลิงหลวงพ่อเปี้ยนะครับเนี่ย21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะครับวัดเสือนะครับ นี่หลวงพ่อสายวัดเสือนะครับด้านหลังปิดตานะครับแล้วก็มีเส้นวิ่ง คล้ายเส้นน้ำตกนะครับเต็มเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อสายวัดเสือนะครับ22เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะครับ นี่500 บาทนะครับพิเศษ1รายการนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อเงินห่วงเชื่อมเลยนะครับหูเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ